โอ้ยย้ายหลุดย้ายหลุด
อีกเดียวโดนนะครับนี่
นี่
อันนี้ก็เป็นบ่อพักในสวนยางพารานะครับ
ตุ้งในมือแนวมา
นี่ครับก็ผมก็ เมื่อกี้ตีเล่นๆครับ มันมีอาการครับก็เลย ตีย้ำครับนี่ครับก็ อันนี้เป็น ยศยางแก้คันจิ้วครับใส่ใบสปริงครับปลาช่อนก็ใส่ กำลังสวยนะครับ นี่ครับหมายก็ไม่ใช่บ่อนะครับเป็นที่พักน้ำของสวนยางพาราครับ เวลาฝนตกเลยปลามันก็จะไล่มารวมอยู่แบบนี้ครับ ไงก็ฝากผลงานด้วยครับกับ กบยางแก้คันจิ้วครับ มีตัวไงก็โดนแน่นอนครับเจ้าจริงสุดยอดครับ